นางรำวันนี้มีเต้นมีรำนะครับ ประมาณ2 ทุ่ม วันนี้รำกี่ทุ่ม2 ทุ่ม
ทุ่ม 9 นาทีจ้ะ
อ๋อทุ่ม 9 นาที นางรำ รำฟังนู้นแน่นอน อ้าวขึ้นจอแล้ว อัครภาพยนตร์นี่นะครับ โอ้ ฝั่งนี้ครับอัครภาพยนตร์ขึ้นจอเรียบร้อยนะครับ เราไปดูจอของอัครภาพยนตร์ จอ8 เมตร จอเล็กๆสวยๆฮะ บ้านโคกยางนะครับอำเภอชำนิ อัคร ภาพยนตร์บุรีรัมย์ จอ8 เมตร10 เมตร12 เมตรนะครับ ตามนี้นะฮะ ขึ้นจอเรียบร้อยนะครับ แต่ทีมงาน2 คนนะครับผม เราไปดูข้างหลัง โอ้โหเนี่ยครับจอ เหล็กยันนะครับผมเหล็กยัน เหล็กดึง 5 เส้นด้วยกันนะครับโอ้งานนี้ไม่ได้ใช้สลิงนะครับได้ใช้นักแสดงแทนนะ <laughs> ใช้เหล็กยันเลยนะครับผม5 ตัว 5 เส้นด้วยกัน นะครับ ขึ้นจอเรียบร้อยอัคระภาพยนตร์เนาะตัวหนังสือข้างบนน่าจะเป็นอัคระ อันนี้ก็เป็นภาพยนตร์นะครับ เยี่ยมเลย ขึ้นจอนะฮะ เดี๋ยวได้ชมระบบไฟนะครับ ของอัครภาพยนตร์นะครับ สวยดี นะครับนี่ สวยๆสวยงามครับผมสวยงาม ระบบไฟกระแทก หน้าตู้กระแทกใต้จอ นะครับรอบจอก็ ยัง น่าจะไม่ได้ติดตั้งนะครับ นี่ฮะ เป็นจอเรียบร้อยอัครภาพยนตร์สวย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 ครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับผมหน่วยนี้ ก็ติดต่อได้นะครับหนังอัครภาพยนตร์ที่ 096 165 2994 นะครับ เจ้าภาพท่านใดต้องการหนังสักจอ ติดต่อได้นะครับผม มีจอตั้งแต่8 เมตร10 เมตรถึง12 เมตรนะครับ จัดไปนะฮะ